วัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับที่สำคัญประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรครับวันนี้เราอยู่กันที่ หมู่ 13 ครับบ้านห้วยแก้วตำบลบ้านซ่องนะครับอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีภาคใต้ของเรานะครับที่สำคัญครับวันนี้มาเจอเจ้าของสวนครับที่ท่านนั้นพลิกผันกลับมาจากทำงานที่บริษัทและกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของเธอ นะครับซึ่งได้ปลูกทุเรียนไว้นะครับจำนวนทั้งสิ้น 80 ต้นอายุ 5 ปีแล้วก็มีนะครับอายุ 20 ปีอยู่ 2 ต้นเหลือเก่าแก่มาจากการทำสวนยางที่แห่งนี้เธอบอกว่าเธออยากจะทำเกษตรอินทรีย์ 100% และหวังว่าสิ่งที่เธอกลับมาเนี่ยจะเป็นเครื่องมือในการทำให้เธอนะครับใช้บั้นปลายของชีวิตอยู่กับสวนทุเรียนแล้วเธอก็พบว่าโอ้โหในอดีตนั้นใช้เคมีมากมายมหาศาลเหลือเกินกับการดูแลสวนทุเรียนเพราะว่ามันหลายตัวเธอนั้นเป็นมือใหม่เธอบอกว่ามือใหม่จริงๆกลับมาเพราะว่าทุเรียนบำรุงดูแลรักษาทั้งเคมีทั้งการบำรุงต่างๆใช้เป็น 4-5 ตัวต่อครั้งงงชีวิตเธอสับสนมากกับการใช้เคมีเธอบอกว่าอยากหาดีๆก็คืออินทรีย์แท้ๆเธอก็มาพบกับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับแนะนำให้เธอใช้3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เธอเริ่มใช้มาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 แล้วก็ไล่มาครับมาเจอสูตรใหม่ใช้พร้อมกันทั้งหญิงเกษตรด้วยในเดือนพฤศจิกายน 2567 เธอบอกว่ามาบำรุงใบบำรุงต้นเห็นใบดีต้นขยายโอ้โหปีนี้ 3 ตันครึ่งสำหรับสวนนะครับที่ติดดอกออกผลทั้งหมด 45 ต้นเธอบอกเฉลี่ยแล้วไอ้ต้นสูงสุดอะ67 ลูกต่อต้นโอ้โหตื่นเต้นใหญ่ดีใจใหญ่อยากบอกพี่น้องคนไทยทั่วประเทศว่านี่แหละครับมือไหนก็แล้วแต่ถ้าทำสวนเกษตรด้วย3เกลอเวอร์แพนรับรองได้ว่าสภาพสวนดินก็ดีเพราะหญิงเกษตรสภาพต้นสภาพใบสภาพผลผลิตเธอบอกปีนี้ตื่นเต้นสุดๆอยากจะบอกกับท่านแล้วล่ะครับวันนี้มาพบกับเธอเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวนมีชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อผ่องศรีสอนสิทธิ์ค่ะ ชื่อเล่นว่าพี่ผ่องค่ะ
พี่ผ่องผมขออนุญาตเรียกว่าพี่ผ่องนะครับ
ค่ะ
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับมีชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรครับ
ค่ะ ชื่อชัชยามัทุรสค่ะครูโจค่ะ เป็นที่ปรึกษา WCI World Class Innovation ค่ะชุดคู่หูค่ะ
โอ้โห ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
คุณโจครับผมขออนุญาตคุณโจนิดนึงว่า
ค่ะ
เหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ที่สุราษฎร์ธานีครับ
คือส่วนนี้นะคะ พี่ผ่องเนี่ยเป็นมือใหม่เลยค่ะอาจารย์ แล้วก็อยากใช้อินทรีย์ 100%ปกติใช้เคมีแล้วก็รู้สึกสับสนมันใช้หลายตัว แล้วก็รู้สึกแบบมันจะไปรอดไหมเพราะว่าพี่เขาทำไม่เป็น ก็เลยตัดสินใจให้ใช้เถอะชุดคู่หูค่ะ แล้วก็สามารถปรึกษาโจได้ตลอดเวลา
ครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นการใช้เลยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
ผมมาที่พี่ผ่องครับ
ค่ะ
พี่ผ่องครับตอนที่เรากลับจากระยองนั้นเราทำงานเกี่ยวกับบริษัทถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เหตุอันใดถึงมาทำสวนแห่งนี้และสวนแห่งนี้เมื่อก่อนเป็นอย่างไรเล่าผมฟังในรายละเอียดนะครับ
อ๋อ สวนแห่งนี้ที่กลับมาเพราะว่ามาทำสวนแห่งนี้ก็คือเป็นที่ที่พ่อแม่เขาให้มาค่ะ แล้วเมื่อก่อนมันเป็นเคยปลูกทุเรียนไปครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้ทำพ่อก็เลยเปลี่ยนเป็นยางให้ ก็เลยกลายเป็นเหลือ2ต้น20 ปีนั่นค่ะ
อ๋ออายุ 20 ปีนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอายุ
แล้วอายุทุเรียนตอนนี้ก็คือ5 ปี หลังจากนั้นก็คือมาเปลี่ยนมาปลูกทุเรียนนะคะค่ะ แล้วก็พอปีที่4จะถึงปีที่5ก็เลยกลับมาทำเองค่ะ
อ๋อหมายความว่ามีการปลูกไว้ก่อนแล้ว
ค่ะ ก็เป็นปีแรกที่ทำใช่ค่ะมีปลูกไว้ก่อนแล้ว
ครับ อ๋อปีแรกที่ทำก็คิดว่า
ก็อยู่ที่4 ปีแล้วค่ะ
ที่ 4 ปีแล้ว
ค่ะ
และ 5 ปีนี้มีทั้งหมดกี่ต้นครับ
คือในสวนนี้ทั้งหมดมี80ต้น แต่ว่ามันจะมี5 ปีอยู่ประมาณ60
60นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกนั้นกันเล็กๆน้อยๆ
ค่ะค่ะ
แต่ขนาดนี้เรามาโฟกัสกันที่ 5 ปี
ใช่ค่ะ
กับ 20 ปี 2 ต้นนั่นนะครับตอนกลับมานั่นน่ะทำไมเราถึงขีดเส้นใต้ว่าจะต้องทำสวนแห่งนี้เป็นอินทรีย์
ค่ะ
100% ครับ
สาเหตุหลักๆเลยก็คือตัวเองอยากทำเอง แล้วก็ อยากใช้อินทรีย์เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกก็คือใช้เคมีแล้วคือความสับสนในการใช้ การไม่มีความรู้แล้วก็เวลาไปซื้อก็ทำตามที่ร้านเขาจัดให้ว่าจะมาฉีดพ่นต้องใช้ตัวไหนตัวไหนมันดูแลเยอะ
ครับ
ก็เลยอยากลดต้นทุนนะคะ
ครับแล้วตอนที่ตัดสินใจใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นี้มันยังไงครับถึงทำให้เราต้องตัดสินใจว่าใช้ตัวนี้ดีที่สุด
ค่ะ ใช้ตัวนี้ดีที่สุดเพราะว่าตอนนั้นก็คือทางพี่เขามีแนะนำมาว่า ลองใช้ตัวนี้ดูสาเหตุจากต้นมันมีแผลนิดนึงค่ะ
ครับ
มีแผลมีน้ำซึมที่ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยใช้ตัวนี้ลองดูแล้วพอใช้แล้วมันดีอะค่ะความเปลี่ยนแปลงก็คือใบมันใหญ่มันหนาขึ้นแล้วก็โทรถามปรึกษาครูโจตลอดว่าเนี่ยตอนนี้ยังไงพี่ต้องฉีดยังไงอะไรยังไงเขาก็บอกมาซึ่งการใช้มันไม่ยุ่งยากค่ะ
ครับ
ก็ใช้ถัง200ลิตรก็คือใช้2ช้อน2ช้อนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ยุ่งยากก็เลยใช้วิธีฉีดพ่นได้เลย ไม่ต้องหาหลายตัวมาเติมอะค่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับนั่นก็คือสิ่งที่ พี่ผ่องได้เห็นว่าเริ่มต้นจากต้นเป็นรูเป็นแผลแล้วมาใช้แล้วก็เกิดรู้สึกว่าเอ๊ะมันหาย
ค่ะ ค่ะมันค่อยๆหายไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
ค่ะหายไปเรื่อยๆจนมันหายจนไม่เป็นแล้วตอนนี้ค่ะ
ครับเราเริ่มต้นใช้ตั้งแต่เดือนอะไรครับ
ก็ได้ใช้เมื่อเดือนพฤศจิกายนค่ะ
พอใช้นวัตกรรมใหม่เข้ามาในเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านหญิงเกษตรทางดินด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอามาใช้เลยนะครับ และอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไปจากนั้นบ้างครับเล่าโดยเฉพาะเอาคู่หูก่อน
เอาคู่หูตอนแรกคู่หูอย่างเดียวก็คือใบนะคะ
สูตรใหม่นี้นะฮะ
ใช่ค่ะคือใบเขียวใบใหญ่ใบหนาใบ ใบมันดูเป็นเงาเลยอะค่ะ
ครับ
อันนั้นคือตอนแรกคู่อย่างเดียวพอได้ใช้หญิงเกษตรด้วยสภาพดินนะคะเวลาเราถอนหญ้าที่โคนอะมันจะรู้สึกว่าง่าย หญ้ามันจะถอนง่ายมันขึ้นง่ายดินมันร่วนแล้วก็มันจะมีไส้เดือนหลังที่ฝนตกก็จะมีขี้ไส้เดือนให้เราเห็นในสภาพ บริเวณของพื้นดินนะคะ
ที่นี่สภาพของฝนเนี่ยตกมาจำนวนมาก
ใช่ค่ะปีนี้ตกมากตั้งแต่เมษาเลยค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคของการ
ใช่เป็นอุปสรรคมากเลยค่ะ
เป็นสิ่งที่เรากลัวเรื่องอะไรครับ
ค่ะกลัวเรื่องดอกเรื่องผลจะไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโดยปกติ เดือนเมษามันจะไม่ค่อยมีฝนนะคะแต่ว่าปีนี้ฝนเยอะมากซึ่งมันเป็นช่วงที่ออกดอก
อ๋อ
ค่ะ
ครับก็หมายความว่าสิ่งที่เรากังวลนั้นก็ลดทอนลงไป ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยหรือยังไงครับ
ก็ตอนนั้นก็คิดว่าน่าจะติดเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอะไรที่มันต้องอยู่กับธรรมชาติ ก็มันน่ะ
เขาปรับตัวเขาได้
ก็หนูคิดว่าอย่างนั้นนะ
แค่นี้แค่ความสุขที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่เพราะดินดีแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
ต้นมีรูปมีทรงมีการขยายนะครับมีดอกมีผลให้เราเห็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นตอนนี้ผมจะพาดผ่านมา ตอนนั้นน่ะพอใบดีต้นขยายแล้ว ดอกเป็นยังไงครับการติดดอกมาติดตอนเดือนไหนครับ
ติดดอกเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
กุมภาพันธ์นะ
ใช่ค่ะ
การติดดอกมันเป็นยังไงบ้างครับ
ติดดอกเนี่ย60หมายถึงว่าติดทุกต้นเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ทุกต้นเลยนะครับตั้ง
ใช่ค่ะทุกต้นเลยค่ะ
อายุ 5ปีนี้ทุกต้นเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่ง5ปีเนี่ยเรียกกันว่าสอนเป็นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพิ่งออกครั้งนี้ครั้งแรก
ใช่ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกทั้ง60ต้นมันเป็นยังไงบ้างครับ
ทั้ง60ต้นก็คือดอกมันเหมือนกับจะมีทยอยออกมาเป็นเหมือน2รุ่นนะคะ
ครับ
ค่ะรุ่นแรกก็คือออกมาที่ติดทั้งหมดนี่ก็คือรุ่นแรกหมดเลยค่ะ
รุ่นแรกครับ
ค่ะรุ่นแรกที่เห็นแล้วก็พอรุ่น2ก็คือว่ามันก็มาเจอสภาพฝนที่ว่ามันเหมือนจะตกทุกวันในช่วงดอกบานนะคะ
อ๋อ
ค่ะมันก็เลยทำให้ดอกมันร่วงไป
ก็หมายความว่าเขาก็รักษารุ่นแรกเอาไว้
ค่ะ
ส่วนรุ่นสองที่จะเป็นของแถมนั้นด้วยต้นเขาบอกว่ามันแฉะเกินไปหรือว่ามีอะไรมากเกินไป
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้น
เขาคงจะบอกอย่างนั้น
ค่ะ
ด้วยว่าเราก็มีความรู้สึกอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เอาละครับตอนนี้รุ่นแรกเหลืออยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ทั้ง60ต้นเลยนะฮะ แล้ว60ต้นเนี่ย ติดผลทั้งหมดเนี่ย กี่ต้นครับ
45ต้นค่ะ
45ต้น
ใช่ค่ะ
ดังนั้น45ต้นเนี่ยและไอ้2ต้นที่20ปีนั่นแหละครับ
ค่ะก็45ที่ติดทั้งหมดนี่คือ
45 ต้น
5 ปี43
อ๋อ5 ปี13ต้น
ค่ะ ใช่
20ปี
สอง
2 ต้น
2 ต้นนะ
ต้น
ค่ะ
ครับอันนั้นก็ติดด้วยรวมเป็น45ต้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับเราจะบอกว่าเอา43ต้นก่อนที่อายุ5ปีสอนเป็น
ค่ะ
ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกค่ะ
ตื่นเต้นไหม
<laughs> หนูตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นเนื่องจากว่า ดอกก็ มาฝนก็ตกแล้วจะทำยังไงดีอันนี้ก็คือตื่นเต้นวิตกกังวลความกลัวมันจะมีสารพัดเลยอะค่ะแต่ก็คิดว่า เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์เนาะ
ตัวนี้
ครับ
ยังไงมันก็ต้องมีเหลือแหละมันคงไม่หมดหรอกยังไงอะคิดว่านะเพราะในสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
ก็ ครับ ก็มีมิติของความกลัวอยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ทั้ง3มิติ4มิติเกิดขึ้นในหัวใจเกิดขึ้นในการปฏิบัติและก็การบำรุงดูแลรักษาของเรา
ค่ะ ค่ะ
เราก็คิดว่าบำรุงดีอย่างเนี้ยมิติอื่นๆมันก็จะสลายไป
ค่ะ
แล้วก็ขนาดนี้ที่เรามายืนกันตรงนี้นะครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอแพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยก็ให้เห็นว่ามันติดตอนนี้ติดจากดอกมาเป็นผลเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเอาที่ต้นที่มันออกลูกเยอะๆสุดเนี่ยมันสักกี่ลูกกันครับต่อต้น
ประมาณ60 67นะ
เหรอโอ้นี่ตั้งใจ
<laughs> เยอะสุด
เจอนะ
คือ
จริงๆนะครับ
หนูปล่อยไว้ทั้งหมดหนูไม่ไปทำอะไรเขาปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะ
โอ้โหนี่ใช้ธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบำรุงโดยอินทรีย์มีการบำรุงไม่ได้ปล่อยให้มันหาปุ๋ยกินเอง
ค่ะ ไม่ได้ปล่อยค่ะคือหมายถึงว่าไม่ไปตัดไปแต่งมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะให้ธรรมชาติจัดการจัดสรรเอง
ค่ะ ให้
ให้คัดเอง
ธรรมชาติมันจัดการกันเอง
คัดออก
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นมิติหนึ่งมิติของความมั่นใจมีอยู่แล้วมิติหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนมิติสภาวะอากาศนั้นเรา control ไม่ได้ควบคุมไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
และมิติสุดท้ายก็คือมิติของความเชื่อมั่น
ค่ะ
มันเป็นมิติที่ทำให้เรานั้นมีความสุขกับการที่จะเห็นผลผลิต
ค่ะ
67 ผลต่อต้นสูงสุด
ค่ะ
แล้วก็เฉลี่ยแล้วครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ก็เฉลี่ยทั้งหมดก็ประมาณ35เนาะที่ผลที่ว่ามันติดน้อยๆแต่ละต้นมันก็มี
มี
ค่ะ
แล้วลักษณะผลเป็นยังไงครับ
คือลักษณะผลก็มันมีใหญ่มีเล็กปนกันไปอะค่ะเพราะว่าหนูไม่แต่งปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
ครับแล้วถ้าเราเฉลี่ยเนี่ยลูกหนึ่งนี่สักกี่กิโลครับ
มันก็ดูแล้วมันก็มีน่าจะเป็น AB ก็มีนะ
ครับ
แล้วก็น่าจะเป็น C ก็มีนะหนูเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 2.5 ไว้ก่อนนะคะถึง3
2 โลครึ่งถึง3
เพราะว่ามันยังมีโอกาสขยายอีกค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้เรายังมองว่าถ้าเราบำรุงเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ดูแลเพิ่ม
ค่ะ
ความที่เขาจะขยายน้ำหนักอาจจะเพิ่มได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เรารู้สึกยังไงกับรูปทรงผิวพรรณของเขาครับ
หนูก็ว่าก็ได้อยู่นะไม่ได้เข้าข้างตัวเองแต่ว่า
สวย
มันก็สวยอยู่ในระดับหนึ่งของอินทรีย์อย่างเงี้ยค่ะของการใช้อินทรีย์ค่ะ
เอาละครับเมื่ออย่างนี้แล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยนะครับเราคาดว่าปีนี้ผลผลิตรวมสักกี่ตันกัน
ก็โดยเฉลี่ยหนูคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ3ตันกว่าๆค่ะ
3 ตันกว่าๆโอ้กว่าๆนี่ไป5ซะด้วยนะครับ
3ตัน 5น่าจะได้ค่ะ <laughs> ค่ะ
ก็หมายความว่านี่คือความมั่นใจ
ค่ะ
ด้วยการที่เราดูแลขนาดนี้นี่คือความมั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
ถามความมั่นใจอื่นต่อครับว่าสิ่งที่เราทำในขนาดนี้นะครับเราจะมองเรื่องของสิ่งที่เป็นสภาพต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องของต้นทุน เพราะเราทำขนาดเนี้ย ถ้าต้นทุนที่เราเคยเห็นว่าถ้าเขาใช้เคมี เขาใช้หนักหนาสาหัสหลายตัวมาก ซึ่งราคามันก็ไม่ใช่น้อยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถูกค่ะ
ทั้งปุ๋ยทางดินที่เป็นเคมีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็สารที่เคมีกำจัดศัตรูพืชแมลง
ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆนะครับของเรานี่บอกว่าใช้แล้วโรคก็ไม่มีจริงไหมครับ
ค่ะ
โรคก็น้อยลงไป
ค่ะน้อยค่ะ
หายด้วยซ้ำไปครับ
ใช่ค่ะ
จากการที่เริ่มต้นครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเคมี กับสิ่งสามเกลอแพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่เนี่ย มันแตกต่างกันอย่างไรลดต้นทุนอย่างไรบอกพี่น้องด้วยครับ
ก็หนูคิดว่าต้นทุนมันลดลงอะค่ะถ้าโดยเฉลี่ยเหมือนที่เราใช้เคมีกับเรามาใช้อินทรีย์ก็อยู่ที่ประมาณลดลงสักประมาณ 40% หรือ 50% อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่ว่าโดยประมาณการนะคะแต่คิดว่าอยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ความมั่นใจในผลิตภัณฑ์มันก็มีมากขึ้นในการใช้ค่ะ
โอ้โห นี่คือความมั่นใจความภูมิใจของเธอนะครับ
ค่ะ
ถ้าอยากจะบอกความภาคภูมิใจเหล่านี้ให้กับพี่น้องนักการเกษตร ปัจจุบันเราจะสามารถลบคำว่ามือใหม่ออกไปได้ ใครก็เป็นเกษตรกรได้
ถูกค่ะ
ช่วยบอกพี่น้องด้วยนะครับว่า
ค่ะ
มั่นใจอย่างไร ภูมิใจอย่างไรกับนักการเกษตรที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันครับ
ก็คือมีความมั่นใจหลังจากที่ใช้เพราะว่า ชุดคู่หูที่เราใช้เนี่ยค่ะมันไม่มีความยุ่งยากอะไรเลยอย่างในการใช้มันก็ใช้ง่าย1ชุดก็คือใช้ได้น้ำ 1,000 ลิตรแล้วก็ปุ๋ยหญิงเกษตรก็เหมือนกันเราใส่ทุก 25 วันครั้งถ้าต้นประมาณนี้ก็1กิโลถ้าอยู่ในช่วงที่ทำลูกก็2กิโลอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นไปตามรอบของมันชุดคู่หูก็7วันหรือ10วันนะคะก็คือไม่ต้องมาเครียดว่าเราจะต้องเติมอะไรเพราะว่าในนี้มันมีสารอาหารครบแล้วแล้วก็ความมั่นใจว่า ในการใช้ผลิตภัณฑ์แล้วนอกจากเราปลอดภัยตัวเราแล้วสภาพแวดล้อมก็ดีไม่ว่าจะดินหรือว่าต้นพืชก็สวยงามและคราวนี้ในการใช้ตัวนี้ค่ะหนูตั้งใจว่าจะใช้สวนนี้ให้เป็นอินทรีย์ 100% ก็คือในปีต่อไปในรอบต่อไปหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วก็คือจะใช้สารชีวพันธุ์ของสามเกลอนี้ด้วยค่ะ
ครับ
เพราะว่าจะได้เป็นอินทรีย์ 100% นะคะ
โอ้โห
ค่ะ
แทบไม่ต้องหยุดหายใจกับความภาคภูมิใจนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะทุกลมหายใจคืออินทรีย์ 100% และทุกครั้งที่เธอพูดมาจากขั้วหัวใจของเธอส่วนลึกในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครูโจ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอยากจะบอกอะไรเพื่อนพ้องนักการเกษตรรุ่นใหม่ๆที่เกิดขึ้นทุกวันแล้วกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆกับความยั่งยืนของการเกษตรครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณโจก็อยากจะบอกว่าวันนี้นะคะจากพี่ผ่องนะคะที่เรามาดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่พฤศจิกานะคะต้องบอกว่าใบสวยทุกอย่างสวยหมดเลยแล้วก็พี่เขาทำไม่เป็นตั้งแต่แรกเนาะแต่พอสุดท้ายปุ๊บเนี่ยเรามาเจอแบบนี้แล้วรู้สึกแบบว่าคนที่วันนี้ เป็นชาวสวนรุ่นใหม่เนาะวัยรุ่นรุ่นใหม่หรือคนที่แบบไม่เคยใช้เลย บอกได้เลยว่าไม่ยุ่งยากกับผลิตภัณฑ์ของเราค่ะสามเกลอเวิลด์แพลนท์ค่ะนะแล้วก็สามารถดูแลตั้งแต่ต้นนะคะจนถึงเก็บเกี่ยวแล้วก็บำรุงได้เลยค่ะ ด้วยชุดนี้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ได้เลยค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะ หลาย ๆ คนที่เห็นแล้วก็อยากจะเริ่มทดลองใช้นะคะ ก็สามารถปรึกษาได้เช่นเดียวกันค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งต้นแบบของการเกษตรยุคใหม่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ เพื่อความใช้ไรของชีวิต เพื่อความยั่งยืนมีสุขภาพที่ดีกับอินทรีย์ 100%วันนี้เราทั้ง 3 ขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าจะติดตามความสุขอย่างนี้กับทุกๆส่วนครับ วันนี้ลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ